จิ้งจอกทราย Thibetz แบบเธอเนี่ยสีหน้าไม่แสดงอารมณ์เลยนะ แทบวินิจฉัยไม่ได้เลย
ฉันเนี่ย ตีกับหมอแล้วยังจะให้หมอช่วยอีก ฉันรู้เลยว่าฉันค่อยๆได้อารมณ์ความรู้สึกตัวเองกลับมา
เธอเก่งมากเลยนะไอ
ยิ่งฉันอยู่กับหมอนานเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งรู้สึกผิดมากเท่านั้น
ยังเธอเนี่ยคงไม่ไปเขมือบใครอีกแล้วล่ะนะ
หมอคะ คือฉัน จะไปมอบตัวค่ะ
ไม่เป็นไรนะ ฉันอยากเห็นเธอยิ้มมากกว่านะ
งั้นหมอก็ยิ้มสิคะ ไหนบอกว่าทางที่ดีที่สุดคือการไปมอบตัวไงคะ
ก็ถ้าเพื่อสังคมแล้วก็ เธอเนี่ยให้ฉันได้เศร้ากับเขาบ้างสิ
งั้น ฉันฝากรอยยิ้มฉันไว้กับหมอนะคะ ช่วยรอจนกว่าฉันจะออกจากคุกมาพร้อมรอยยิ้มด้วยนะคะ ไงคะ หมอสัญญากับฉันได้ไหม
<laughs> ถ้าเธอยิ้มไม่หยาดเยิ้มโดนใจไม่รับฝากนะ เธอก็รีบกลับมาล่ะ
ทำไม่ได้ ผมบอกไปแล้วไง ว่าสัตว์ที่มีประวัติกินเนื้อแต่งงานกับสัตว์กินพืชไม่ได้หรอก
ไม่ต้องจัดงานแต่งก็ได้ แค่เราสองตัวเข้าใจกันก็พอแล้วนี่
แบบนั้นยิ่งไม่ได้ผมอยากสร้างครอบครัวกับฮารุจังอยากมีลูกด้วยเพราะงั้น ผมคงทำอะไรน่าไม่อายใส่ฮารุจังไม่ได้หรอก ตัวผมเองก็เพิ่งจะ18วันนี้ ผมอยากทำให้มันถูกต้อง บ้านผมน่ะตามกฎหมายแล้วตากับแม่ผม ไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันผมเลยรู้ว่ามันลำบากขนาดไหนผมก็เลยอยากให้คุณรอจนกว่าผมจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้
โอ๊ย
คุณครับ นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
อย่างฉันขายได้เท่าไหร่คะ
ฮะ
ฮารุจัง
เนื้อฉันขายได้เท่าไหร่เหรอคะหมาป่าตัวนี้จะซื้อค่ะ
เหรอเธอพูดอะไรนะ
ฉันไม่เข้าใจเลยก็ชิคคงเอาซะเลยไม่เข้าใจสักนิด
ขอโทษนะครับเธออำเล่นนะครับ
ฮะ ไม่ได้อำเล่นสักหน่อยฉันไปเลย
เดี๋ยวก่อนสิ
เออคุณสินค้า
มันอันตรายนะ ฮารุจัง
ตัวนั้นคงขายได้ราคาดีเลยล่ะ